สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทางช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังนะครับ ออเดอร์ สามร้อยห้าสิบ ใบนะครับผมที่ลูกค้าสั่งมา วันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการทาพับนะครับ ทาพับด้วยกาวผสมที่เราผสมไว้นะครับ แล้วก็เอาไปพับนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือหลังจากที่เราพับเสร็จนะครับ เราก็จะเอามาจีบมุมนะครับขั้นตอนการจีบมุมก็จะใช้คนที่มีประสบการณ์หน่อยนะครับ เพราะว่าการจีบมุมเนี่ยมันต้องใช้ความละเอียดปราณีตนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มุมมันสวยเวลาเราเย็บเวลาเราเข้ามุมนะครับผม เนี่ยกระเป๋าตังค์หนังแท้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะไปเย็บนะครับ เดี๋ยวไปดูการเย็บครับผมพอเย็บเสร็จเราก็จะ อ่า จี้ด้ายนะครับ จี้ด้ายให้หน่อยครับผม นี่ฮะ จี้ด้ายเสร็จ เราก็จะไปทำการชินขอบ เก็บงานเพื่อความเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูการชินขอบนะครับ นี่คือขั้นตอนการชินขอบนะครับ เก็บขอบเก็บความเรียบร้อยของหนังนะครับ ต่อไปก็คือ อ่า ตรวจกาวนะครับ
จะตามกันต่อ
พอตรวจกาวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำมันสนเช็ดทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เตรียมจัดส่งให้ลูกค้า นี่ครับผม เราก็จะใช้น้ำมันสนนะครับ เช็ดทำความสะอาด อ่า คราบชอล์กที่ติดมากับหนังนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ออเดอร์ สามร้อยห้าสิบ ใบนะครับ ที่เรากำลังเร่งให้ลูกค้า ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังนะครับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจกระเป๋าตังหนังแท้ราคาส่ง จากผู้ผลิตโดยตรงนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สาม ห้า สอง หก เจ็ด นะครับ ถ้าไม่สะดวกคุยก็แอดไลน์มาคุยกันทางไลน์ก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สาม ห้า สอง หก เจ็ด อ่า เฟซบุ๊ก ก็มีนะครับ เฟซบุ๊ก ก็ชื่อช่างแดนเป๋าตังนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ